ชวนบอกเอ้ยมาถ่ายอันนี้กันไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้านึกครึ้มอะไรอันนี้ไม่แน่ใจต้องไปถามเขา
ถ้า return เฮกันทั่วประเทศ หลังยูทูบเบอร์คู่นี้กลับมาหวานกันอีกครั้ง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่เลิกกันแล้ว แต่ก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ และร่วมงานกันได้ปกติระหว่าง ก้อยอรัชพร และนิกกี้ณฉัตรซึ่งจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของทั้งคู่อยู่บ่อยครั้งผ่านโซเชียล หลายคนก็ต่างฮือฮาลุ้นกันมาตลอดว่ามีโอกาส return หรือไม่ อยากให้กลับมาคืนดีกันเป็นจำนวนมาก อย่างล่าสุดสาวตุ๊กกี้ได้โพสต์คลิปน่ารักลง ติ๊กต็อก โดยเป็นช่วงที่นิกกี้ก้อยและเพื่อนๆคุยกันในห้องแต่งตัว หยอกล้อกันอย่างสนุกสนาน ทำเอาแฟนคลับเห็นแล้วอดยิ้มตามไม่ได้เลยทีเดียว โดยต้องบอกเลยนะคะว่าความน่ารักของทั้งคู่ และการเปิดใจของสาวก้อยที่บอกว่ายังมีความรู้สึกดีๆ ต่อหนุ่มนิกกี้เสมอก็ยิ่งทำให้รู้เลยค่ะว่า คู่นี้ถ้ากลับมาคืนดีกันยังไงยังไง ก็สามารถต่อกันติดได้อย่างแน่นอนค่ะ แต่การกลับมาอีกครั้งของทั้งคู่ ซึ่งถ้าได้กลับมาจริงๆ ก็อยากจะให้สาวก้อยเองก็ใจเย็นๆกับหนุ่มนิกกี้หน่อยนะคะ อะไรที่ผ่านไปแล้วก็ขอให้ผ่านไป เริ่มต้นกันใหม่อีกครั้ง ถ้าทั้งคู่กลับมาคบกันคงจะเป็นโมเมนต์ที่ดีมากๆ เพราะมีแฟนคลับที่เชียร์ทั้งคู่และได้คอมเมนต์อาทิ น่ารักอ่ะ ดีกันเหอะ ดีกันเหอะ แล้วก็วาเลนไทน์ซะด้วย เอาเรื่อง มีสิทธิ์กลับมา ก้อยเขินร้อยเปอร์เซ็นต์น่ารักเนอะ เขายังทำงานด้วยกัน ผมดูแล้วดูอีกนั่งยิ้มเลย เชียร์ตลอดครับคู่นี้ ชอบมาก ชอบคู่นี้เป็นทุกอย่างให้กัน เมื่อถึงเวลาทุกอย่างจะลงตัว ถ้ามันใช่เราคงได้แสดงความยินดีกับพวกเขา เอฟ ซี ทั้งคู่ เป็นผู้หญิงไม่กี่คนที่ทำให้นายน้อยเสียอาการตลอดอ่ะ นายน้อย นายหญิง return เถอะครับ น่ารักมาก ดีกันเถอะ ทำตัวดีๆได้แล้วนิกกี้ ได้ก้อยเป็นแฟนโคตรโชคดีเลยและอีกมากมาย ขอขอบคุณนิกกี้ณฉัตรและก้อยอรัชพร
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ